เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชอบ
GaoGame แม้จะล้มก็ต้อง Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ฮะจะมาแนะนำตัวละครแจกฟรีสุดโหดอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะฮะเป็นที่นิยมมากๆครับผมคนนิยมนะฮะเอามาเล่นยืนเลนกันบ่อยครั้งครับผมตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้เลยครับผมเก็กโคงาครับผมหรือว่านินจากบนั่นเองครับผมโอ้โห สุดโหดจริงๆนะตัวนี้ครับผมส่วนมากนะฮะที่เขาเล่นกันนะจะเอามายืนเลนครับผมเพราะว่ามี damage สูงครับผมมีความคล่องตัวมากครับผมแต่วันนี้นะฮะผมจะลองหยิบเก็กโคงะครับผมมาฟาร์มป่าดูครับผมในเมื่อมันโหดอยู่แล้วฮะเอามาฟาร์มดูครับผมมันจะโหดขึ้นได้สักแค่ไหนเชียวครับผมเดี๋ยวเราไปดู status ครับผมแล้วก็ แนวทางการออก skill แล้วก็เซต item ของเขาได้เลยครับผมไป let's go ครับ โอเคครับผมมาดู status ครับผมแนวทางการอัพ skill แล้วก็เซต item ของเก็กโคงะกันได้เลยนะครับผมตัวละครอย่างเก็กโคงะฮะจะเด่นในเรื่องของพลังโจมตีครับผมที่สูงถึง 4 ดาวเลยทีเดียวครับผมแล้วก็รองลงมาฮะเป็นเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็เรื่องของการทำคะแนนนะครับผม ส่วนความถึกก็อยู่ในระดับกลางๆครับผมสายนี่นะฮะผมจะเรียกว่าสายป่าเน้นทำคะแนนครับผมความยากก็อยู่ที่ปานกลางครับผมเพราะว่าตัวละครอย่างเก็กโคงะเนี่ยจะต้องเคลื่อนไหวไปมาอย่างตลอดเวลานะฮะเพื่อสร้างครับผมการโจมตีที่ดีแล้วก็หนีให้ไวนะครับผมทำแต้มให้รวดเร็วประมาณนั้นนะครับผมก่อนที่จะไปดูแนวทางการอัพ skill ครับผมเราไปดูครับผมการโจมตีปกติแล้วก็ passive ของตัวละครตัวนี้กันก่อนนะครับผมการโจมตีพื้นฐานของเก็กโคงะนะครับผมทุกๆการโจมตีครั้งที่3ครับผมเก็กโคงะจะเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็น booster attack ครับผมหากโจมตีระยะใกล้ครับผมจะเป็นการใช้ดาบสั้นครับผมน้ำฟันคู่ต่อสู้ 3 ครั้งครับผมและครั้งที่ 3 จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะฮะตามพลังชีวิตของคู่ต่อสู้ที่หายไปครับผมหากโจมตีระยะไกลครับผมครั้งที่ 3 จะเป็นการขว้างดาวกระจายยักษ์ใส่คู่ต่อสู้ครับผมแล้วก็ลดความเร็วของคู่ต่อสู้ลงด้วยนะครับผม ส่วน passive ของเก็กโคงะนะครับผมเมื่อเก็กโคงะเหลือพลังชีวิตต่ำกว่าครึ่งหนึ่งครับผมจะได้รับพลังโจมตีและความเร็วขึ้นที่เพิ่มขึ้น เท่ากับว่าเก็กโคงะใกล้ตายเมื่อไหร่ครับผมก็จะเก่งทวีคูณขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับมาดูแนวทางการอัพสกิลกันต่อได้เลยครับผมสกิลแรกที่แนะนำให้อัพนะครับผมนั่นก็คือสกิล Bubble นั่นเองครับผมจะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยฟองน้ำครับผมและลดความเร็วขึ้นที่ของคู่ต่อสู้ลงได้ชั่วขณะหนึ่งนั่นเองครับผมแนะนำให้ออกสกิลนี้ก่อนเพราะว่าสกิลนี้จะสร้าง damage และความเสียหายได้รุนแรงมากกว่าสกิลต่อไปนะครับผมสกิลที่2ครับผมนั่นก็คือสกิลแยกร่างนั่นเองนะครับผมสกิลนี้นะฮะระหว่างที่พุ่งตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะฮะจะแยกเงาทิ้งไว้ข้างหลังนะฮะหลอกให้คู่ต่อสู้โจมตีได้นั่นเองนะครับผมสกิลนี้ไม่ได้สร้าง damage เลยนะฮะจึงนะครับผมให้ออกเป็นสกิลที่ 2 ดีกว่านะครับผมสกิลต่อไปเลยครับผมนั่นคือสกิล Double Team นั่นเองครับผมเก็กโคงะจะพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดครับผมพร้อมกับสร้างร่างเงาออกมาช่วยต่อสู้ และยังสามารถหลอกคู่ต่อสู้ให้โจมตีร่างเงานั้นได้ด้วยครับผมโอ้โหสร้าง damage แล้วยังหลอกศัตรูได้อีกนะฮะสกิลนี้ครับผมสกิลต่อไปเลยครับผมนั่นคือสกิล Water Shuriken ครับผมหรือว่าดาวกระจายน้ำนั่นเองนะครับผมสกิลนี้ฮะจะเป็นการปาดาวกระจายน้ำใส่คู่ต่อสู้ตามทิศทางที่กำหนดครับผมแบบต่อเนื่องเลยนะชึบชึบชึบอะไรประมาณนั้นนะครับผมพร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ได้ชั่วขณะหนึ่งครับผมและทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะหากใช้ท่านี้โจมตีคู่ต่อสู้ครับผมจะเพิ่มพลังชีวิตไปด้วยครับผมขณะที่ใช้ท่านี้นะครับผมจะลดความเร็วคู่ต่อสู้ และสร้างความเร็วให้กับเราขึ้นไปอีกด้วยครับผมสกิลสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือสกิล ultimate นั่นเองครับผมสกิล Water Burn Shuriken ครับผมหรือว่าดาวกระจายยักษ์ใหญ่นั่นเองครับผมจะเป็นการปาดาวกระจายน้ำยักษ์ใส่พื้นที่ที่กำหนดครับผมทำความเสียหายแก่คู่ต่อสู้ในพื้นที่นั้นๆครับผมและลดความเร็วเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ชั่วครู่ จากนั้นดาวกระจายก็จะระเบิดอีกครั้งครับผมสร้างความเสียหาย พร้อมกับทำให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นนั่นเองครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผมเราไปดูเซตไอเทมสายป่ากันต่อได้เลยครับผมในเมื่อเก็กโคง่ามันเด่นในเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็การทำคะแนนนะครับผมเซตไอเทมจึงออกชิ้นนี้เลยครับผมชิ้นแรกออก Master Band ไปเลยครับผมจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม speed ในการโจมตีครับผมและทำ damage เพิ่มเติมนะฮะจาก HP ที่เหลือของเป้าหมายอีกด้วยครับผม อันต่อไปออก Scope Lens เลยครับผมจะเป็นการเพิ่มอัตรา Critical Rate แล้วก็อัตรา Critical ของ damage ครับผมทำให้มันโจมตีแรงขึ้นไปอีกครับผม ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมนั่นคือ Score Shield ครับผมจะเพิ่ม HP ครับผมและสร้างโล่ซับพลังลดความเสียหายสูงสุดได้ 10%ครับผมนับจาก HP ที่เหลือครับผมระหว่างที่โล่ไม่แตกนะฮะจะทำแต้มได้โดยไม่โดนการขัดขวางใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมโอ้โห นี่คือเก็กโคงะสายป่าเน้นทำแต้มและโจมตีคู่ต่อสู้หนักๆเลยครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมว่าเก็กโคงะสายป่าจะโหดได้ขนาดไหนครับผมไปดูกันเลย let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมที่ผมก็จะมีฟุจิกิบันนะครับผมมีคาแม็กมีเก็กโคงะที่เล่นด้วยผมครับผมเอามาฟาร์มป่าครับผมมีปิกาจูแล้วก็ลิซาดอนนั่นเองครับผมฝั่งครับก็จะมีไฟแอโร่ครับผมมีบาเลียสมีคาบิก้อนมีเอชเบิร์นแล้วก็เซราโอล่านั่นเองนะครับโอเคครับผมมาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันได้เลยว่าเก็กโคงะสายฟาร์มป่าจะโหดขนาดไหนครับผมออก skill หนึ่งนำเลยครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันเป็น skill ในการสร้าง damage ครับผม skill 2มันไม่ได้สร้าง damage อะไรนะครับผมจะได้ฟาร์มไวๆครับผมตอนนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งรัวๆไปก่อนนะครับผมช่วงแรกอาจจะฟาร์มช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวเก็กโคงะเนี่ยจะโจมตีได้ไม่ค่อยแรงเหมือนตัวฟาร์มป่าตัวอื่นนะครับผมดูกันต่อนะฮะผมยิงไปก่อนครับผมได้ skill 2มาแล้วนะฮะ skill 2จะเป็นการแยกร่างเงาไว้ครับผมแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไปโจมตีร่างเงาแทนนั่นเองครับผมโจมตีไปเรื่อยๆครับผมยิงไปเวล4แล้วครับผมแล้วก็มาฟาร์มเอา buff แดงต่อนะฮะแล้วก็แยกร่างเงาแบบนี้ครับผมคู่ต่อสู้ก็จะโจมตีร่างเงาแทนนั่นเองครับผมนี่ครับผมจะเวล5แล้วครับผมตอนนี้ฮะขอโจมตีอีกสักตัวครับผมฮะโจมตีไปเรื่อยๆครับผมได้5แล้วค่อยไป gank ต่อครับผมดูแล้วครับผมล่างกับบนเนี่ยโอกาสที่จะได้แต้มสูงนะฮะน่าจะเป็นบนมากกว่าเพราะว่าข้างล่างเนี่ยโอ้โหมีแต่ตัวหนาๆทั้งนั้นเลยครับผมน่าจะโจมตีแล้วก็กดเขาได้ยากครับผมตอนนี้ฮะข้างบนโดนครับผมโอ้โห กดด้วยครับผมต้องรีบมาช่วยฮะตอนนี้ฮะเอาไงครับผมรอโอกาสพึ่งก็เกิดครับผมศัตรูก็มาครับผมเซราโอล่าผมพุ่งไปแล้วก็โจมตีเซราโอล่าจะตายไหมจะตายไหมจะตายไหมตายไปครับผมโอ้โหแล้วจะเก็บนกอีกรอบหนึ่งเก็บนกยิงไปเรียบร้อยได้อีกศพหนึ่งครับผมตอนนี้นะฮะผมเหลือขีดน้อยก็ไม่กล้าเข้านะฮะ ต้องถอยก่อนครับผมตอนนี้ครับผมยิงเก็บเวลไปเรื่อยๆก่อนฮะแล้วก็ไปเก็บครับผมรอผลไม้ก็ไม่มาสักทีนะครับผมตอนนี้ฮะรอผลไม้ก่อนครับผมเพื่อที่จะไปดังได้ครับผมมาลูกหนึ่งแล้วครับผมแต่ดูสถานการณ์ครับผมฟุจิกิบานะของเรากดเขาได้อยู่นะผมขอมาฟาร์มต่อละกันครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมให้ได้ skill ครับผมดาวกระจายน้ำครับผมแล้วเราจะโหดขึ้นอีกเยอะเลยครับผมว่า skill ดาวกระจายน้ำเนี่ยมันจะโจมตีแล้วนะฮะฟื้นฟูพลังชีวิตของเราด้วยครับผมทำให้เราเนี่ยยืนเลนได้นานมากยิ่งขึ้นครับผมได้แล้วฮะ Water Shuriken ครับผมนั่นคือดาวกระจายน้ำนั่นเองฮะตอนนี้เวล7นะครับผมพร้อมที่จะบวกแล้วครับผมตอนนี้ครับผม ไงครับผมไงครับผมคาบิก้อนพุ่งมาผมยิงไปโอ้โห ครับผม มิสเตอร์ไมค์ของเราช่วยกันแต่ก็ไม่รอดครับผมโจมตีได้อีกรอบแล้วก็ตายไปครับผมตอนนี้เขามาแล้วฮะผมขอแยกเงาให้เขาโจมตีแล้วหลอกล่อเขาก่อนแล้วก็ดังไปครับผมแล้วก็หนีไปก่อนฟิกเกอร์โอ้ยตอนนี้ ไงไม่น่ารอดครับผม ลิซาร์ด้อนของเราฮะแต่ครับผมตอนนี้ปิกาจูมาช่วยแล้วครับผมข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วครับผมเขาพุ่งเอาตะข่ายไปผูกไว้แล้วผมก็โจมตีใส่นี่ครับผมเรียบร้อยไฟโลตายไปอีกหนึ่งครับผมแล้วตอนนี้ฮะผม จะเอายังไงจะเอายังไงต่อบุกต่อไหมเขามาบุกต่อแล้วแต่ผมขอไปเก็บครับผมเลือดก่อนนะฮะแล้วก็บุกกันต่อแล้วครับผมแล้วก็แยกเงาแล้วก็พร้อมกับยิงกระจายช่วยอย่างนี้เลยครับผมเรียบร้อยแล้วก็ได้ ultimate ไปอีกรอบครับผมแล้วยังไงแล้วยังไงจะตายไหมตัวตลกโอ้ไม่ตายครับผมช่างเขาฮะตอนนี้ขอมาเก็บเต่านะครับผมสำคัญมากเลยนะฮะเต่านะฮะใครได้ก่อนนี่คือได้เปรียบเลยฮะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้กับเราแล้วก็ยังเพิ่มเวลให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะฮะตอนนี้ผมขอ last ด้วย ulti เรียบร้อยแล้วก็ได้ไปเลยครับผมโอ้โห skill ulti นี่ สมเป็น skill เอาไว้ last จริงๆครับผมเพราะว่ามันสามารถยกคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นได้ครับผมแล้วก็ระเบิดภายหลังได้ด้วยครับผมนอกจากจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโจมตีไม่ได้แล้วเรายังโจมตีซ้ำรอบ2ได้อีกครับผมทำให้นะฮะผม last นะฮะเต่าได้นั่นเองครับผมแล้วตอนนี้ทำไงผมพุ่งไปยิงยิงมิสเตอร์ไมค์จะตายไหมจะตายไหมไม่ตายแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆแล้วก็ปิกาจูโอ้โหระเบิดสายฟ้าเข้าไปแล้วก็ตายไปอีกรอบครับผมแล้วก็ขอดังก่อนละกันครับผมแตกไปแล้วนะฮะปอมนี้แล้วไฟเรามาช่วยครับผมช่วยก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับผมเรียบร้อยนะฮะกดล่างได้ครับผมแต่บนจะแตกหรือเปล่าครับผม โอ้โหเซราล่าเขาครับผม ตีโลตอมเข้าป้อมแล้วก็แตกไปครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเราได้ล่างเหมือนกันนะฮะตอนนี้ครับผมได้ level up นะฮะนินจาฮะเรากระจายน้ำแล้วครับผมแล้วตอนนี้ฮะไงเซราล่าจะบวกกับผมไหมลองบวกลองบวกลองบวกแล้วก็เรียบร้อยโดนผมเก็บไปสิครับผมโอ้โห โหใช้ได้เลยครับผม เก๊กคงงาสายป่าครับผมแล้วก็ได้ป้อมไปอีกป้อมครับผมชอบตรง skill ฮะหนึ่งนะครับผมมันดูดเลือดได้ด้วยนี่ครับผมแล้วก็ cooldown ไวมากๆฮะแค่5วิเองครับผมยิ่งได้ buff ยิ่งโอ้โห skill นี่ยิ่งลดหวบลูกลดหวบคือปาได้รัวๆเลยครับผมแล้วตอนนี้ข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วครับผมผมลงไปช่วยยังไงยังไงปาดกระจายจะตายไหมไฟโลหนึ่งศพเรียบร้อยแล้วจะได้ครับผมตัวตลกอีกไหมผม flicker ไปยิงไปยิงไปยิงไปจะตายไหมแล้วก็พุ่งไปอีกรอบแล้วก็ปาดาวกระจายไปโอ้โห ติดนะครับผมโอ้โหท่าฮะกำแพงของครับผมตัวตลกก่อนครับผมแล้วตอนนี้ไม่ไหวครับถอยมาก่อนครับผมแล้วก็โจมตีระยะไกลครับผมเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆตายไหมตายไปอีกรอบแล้วก็พุ่งไปเรื่อย พูดผิดพูดลิ้นรัวเลยฮะกำลังมันครับผมแล้วก็ ultimate ใส่เอชเบิร์นไปอีกรอบเรียบร้อยตายไปครับผมแล้วก็พุ่งหนีเลยฮะนี่ฮะนอกจากจะสร้าง damage แล้วครับผมยังหลอกล่อคู่ต่อสู้ให้โจมตีเราผิดอีกฮะร่างเงาของเราก็ผมอุ้ยตอนนี้เสียร่าก็มาผมไม่ไหวฮะต้องรีบไปก่อนครับผมขีดเหลือน้อยเหลือเกินครับผม เซราล่าก็ตามมาเรื่อยๆครับผมเอาไงเอาไงเอาไงผมพุ่งหนีไปพร้อมกับไปเก็บพลังชีวิตแล้วก็พุ่งมาบวกไมเซราล่าเรียบร้อยโดนดาวกระจายไปอีกหนึ่งรอบแล้วไงครับผมยังไงไฟโลไฟโลยังไม่รู้จักเข็ดจักลาบแล้วก็ผมก็ดาวกระจายไปเรื่อยๆครับผมคาบิก้อนเสร็จไหมเรียบร้อยครับผม เก็บหมดพร้อมกับมาเอาเต่าอีกรอบครับผมยิ่งได้เต่าเรายิ่งแบบหูได้เปรียบนะตอนนี้ฮะเราตายกันหมดเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนี่ครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้นพร้อมกับเวลด้วยครับผมกดไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะฮะ เอาไงเอาไงนกยังไม่กลับแล้วก็พุ่งไปพุ่งไปอีกรอบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ไงเอสเบิร์นตายไหมโอ้ยโดนคาบิก้อนนะฮะโอ้ย stun ไปก่อนครับผมแล้วก็ยังไงยังไง อีกรอบหนึ่งแล้วก็พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปแล้วก็หนีครับผมโอ้โห อย่างฮิวครับผมขอดังก่อนละกันครับผมจังหวะนี้ครับผมพุ่งมานก โอ้ยโดนนก ลาจังหวะสุดท้ายแล้วครับผมไม่น่าหิวแต้มเลยครับผมจังหวะนี้นะฮะโอ้เสียดายมากๆไม่เป็นไรครับผมตอนนี้นะฮะคะแนนทีมของผมเนี่ยนำเยอะแล้วครับผมนะ แล้วตอนนี้เขาจะมาดังเติมหรือเปล่าฮะผมเหลืออีก10 วิแต่ฟุจิกิมานะพุ่งมาแล้วครับผมแล้วจะเก็บนกได้ไหมมาลองดูกันนะผมยังไงยังไง3-1 3-1เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมดูเลือดดูเลือดดูเลือดเฮ้ยเกือบตายครับผมแล้วผมก็ขอฮะไปครับผมฟาร์มต่ออีกสักหน่อยฮะไม่ไหวฮะไม่มี buff เนี่ยเล่นยากพอดูเลยนะยังไงเอาไงยิงไปยิงไปครับผม เราก็มาเก็บ buff ล่างต่อครับผมนี่ฮะนี่ฮะยิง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 ไม่ตายขออีกสักดอกเรียบร้อยแล้วตรงข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วครับผมยังไงครับผมยังไงครับผมยังไงตัวตลกกับเซเลล่ามายังไงยังไงยังไงเปิดดาวกระจายใส่ไปเลยเรียบร้อยแล้วก็เก็บครับผมเซเลล่าอีกหนึ่งคนโอ้โหอีก26วิทันเดอร์จะเกิดแล้วครับผมตอนนี้คาบิก้อนนะฮะผมฉีกออกข้างนอกก่อนแล้วก็ปาดาวกระจายรัวๆรัวๆไปเอสเบิร์นเอสเบิร์นเอาไงเอสเบิร์นเอาไงไงผมพุ่งไปแล้วก็ปาดาวกระจายอีกรอบหนึ่งโอ้โหตอนนี้เต็ม50นะครับผมขอดังอีกสักรอบแล้วกันนะฮะเมื่อกี้แก้แค้นหน่อยฮะ <laughs> แก้มือครับผมเมื่อกี้จะดังแล้วโดนครับผมตอนนี้มีเกาะครับผมเรียบร้อยฮะแล้วก็พุ่งหนีไปก่อนครับผมยังไงยังไงยังไงไงยังไงเก็บไปอีกหนึ่งเก็บไปอีกสองแล้วแบบอีกสองครับผมโอ้โห แรงโฮกเลยครับผมยังไงยังไงยิงยิงใครยิงเรื่อยๆใครยิงเรื่อยๆพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตอนนี้ตายสี่ครับผมก็ไปเอาครับผมทันเดอร์เลยกันครับผมจะได้เป็นการจบ fight เลยครับผมนี่ฮะพุ่งไปครับผมยิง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 ไปเรื่อยๆยิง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 ไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับผมได้แล้วฮะทันเดอร์ครับผม ตอนนี้ต้องทำแต้มรัวๆเลยฮะผมมีอยู่ 50 ลูกครับผมตอนนี้เขามารุมมาตุ้มกันกันแล้วฮะกันกันแล้วฮะผมขออ้อมหน่อยแล้วกันครับผมตอนนี้ฮะขออ้อมหน่อยแล้วกันครับผมขออ้อมหน่อยแล้วกันนะฮะขออ้อมหน่อยแล้วกันครับผม trick มีอยู่ว่านะผมเราแยกเงาแล้วก็เข้าไป dunk คะแนนนะฮะจะโอกาสที่จะ dunk มีสูงกว่าครับผมเพราะว่าเราจะสร้าง ร่างเงาไว้ครับผมคู่ต่อสู้ก็จะโจมตีร่างเงาฮะทำให้งงครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามก็กดยอมแพ้ไปครับผมเรียบร้อยฮะโอ้ไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมที่ผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ 834 ต่อ 103 ครับผม MVP เป็นของเก็กโคงาสายป่าของผมครับผมโอ้โหทำแต้มได้ถึง 283 แต้มฆ่าไปถึง 16 ตัวครับผมแล้วก็ช่วยเหลืออีก 11 ครั้งครับผมได้ rate ถึง 96 เลยทีเดียวครับผมโอ้โห สุดจริงๆครับผมเป็นตัวละครที่ยืนเลนได้ครับผมฟาร์มก็ยิ่งโหดครับผมผิวจัดๆ skill ก็แรงด้วยครับผมไม่น่าจะแจกฟรีเลยนะตัวนี้นะฮะโอ้โหไปลองออกของแล้วก็เล่นดูครับผมกับตัวละครตัวนี้ฮะแนะนำเลยครับผมสุดโหดจริงๆครับผมกับเก็บโคงาครับผมนินจากบของเรานั่นเองครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ